สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้า มื้อนี้จู้หาพี่น้อง จู้หามาเอากับข้าวอะไร มีหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปลาทู ปลาทูนี่ทอดเอากินกับตำบักหุ่งหรือว่าสิปี้
มันจะง่าย จังบ่ยากมัน มันจังบ่เปลืองน้ำมัน
ว่า ตะกี้ว่าสิเอาไก่ไปให้ลาบดอกก็ลาบดอกเอาเปลี่ยนเมนูเอาปลาทูกับทอดเยอะเอา ย่อผ่าทอดเด้อ
หมูนี่ก็คือหมูเนาะ
เอามาห้องบ่หมูบ่ซื้อได้ไปซื้อเอาสดเอามาเอ้ยห้างไก่นะ ย่อ มักเล่นก็เลือดเท่านี้แหละบ่ทันออกตลาด ทยอยเอาลง หลายกับ
ตู้เย็นกับบ่ปิด
เอาลงหลายเดี๋ยวมันก็เบิดบาทเดียวเลยได้ เอาทยอยเอาลง กินคู่มือ
กินกูมือ วันนี้จังว่าคนเฮ็ดเอง
ไป ไว้กระซ้ำคนเห็ดเป็นบ่
แม่น
แต่คนเห็ดบ่เป็นแล้วเอาลงมาเดียวเบิดแล้ว
ไปเฮ็ด
เบิดเกลี้ยงก็ได้กินแต่มื้อเดียว
บ่ เอาลายยังไงได้ ปลาทู4 โล ย่อ6 อัน 4 โลกับย่อ6 อันพ่อบอกกันว่า ทอดเอา เปลี่ยนเมนูมื้อนี้หรือสิเอาอันดับไปปิ้งอีกบ่ตับไก่
ก็เอา
ขอบใจหลายๆเด้อทางอ้ายแม็ทธิวทาง USA สนับสนุนสปอนเซอร์กับข้าวคู่มือเนาะ
แม่นก็ได้บุญได้กุศลนำกันพี่น้อง
พูนขอบคุณอ้ายขอบใจอ้ายทั้งบุ
ขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วก็มีเครื่องดื่ม
ที่มา
เขาเจ้าว่า โอวันตินเนี่ยญาติกันแซวๆจัดให้
ว้ายเด็กน้อยกินเนาะ ผู้ใหญ่ฮอดบ่ทันเด็กน้อยลงมาแล้วเบิดแล้ว
โอวันติน แล้วก็ เอาปลากระป๋องไปยำบ่
เอาก็เอาเฮ้ย
อย่ามันบ่พอกินเนาะ
ว่า บ่แล้วบ่ได้พอได้นะ
ไก่นะ ไก่นะบ่กินก็อย่ามันกินคู่มื้อ
กินแหละบ้านเด็กเนาะ
เอาปลากระป๋องไปยำมื้ออื่นยังสิซื้อหมูบ่หรืออะไร ตังเบิ่งเอาปลากระป๋องแพ็คหนึ่ง
ก็ได้แล้วกับใบผักบัวซอย
ยำนะใส่หั่นหัวซิงไข่ แล้วก็ หอมหัวแดง
กับบักนาว
ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งไปยำ เปลี่ยนเมนูเมื่อนี้ ไป
ไปเสนอเขาเด้
ปลายอได้
ย่อได้ดิ
อย่อบุญเลย
คือว่าเอารถเข็น
บอกก็มาลง
พูดไม่ใหญ่อ้วนสมแล้วหุ่นใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยผู้ เราเอาไปแหละเต็งเซงเต็งเซงไปแล้วผู้ เราว่าย่อก็ย่อบุญไปเพิ่นว่า ก็เป็นของไอแมทธิวคือเก่าเนาะพี่น้องทาง USA พุละกินยาวกินยืดไปจนพุละฮอดบุญสมโพธิพุละคิดว่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบุญสมโพธิก็สิได้ซื้อกับข้าวกับน้ำมา ขึ้นโต๊ะอีกเนาะพี่น้องเพื่อให้คนมาบวชถือศีลกินเจหั้นนะเฮาก็สิได้ซื้อกับข้าวอีกก็เป็นของอ้ายแม็กทิวอีกเนาะ ก็พูละพังเบิ่งฮอดมื้อบุญพูละพี่น้องสาว แพงสิได้เมนูหยังแหน่เนาะแต่ว่า กินข้าวก่อน ถือศีลนี่ เพิ่นเน้นของเจเจเพิ่นว่า บ่ให้กินสัตว์ เฮาก็สิหาซื้อ เป็นของเจ เดี๋ยวตามไปเบิ่งจูหาเนาะพี่น้องบัดนี้
กินแบบธรรมชาติ อีงตามเขาสั่ง สบายดีพี่น้อง
โอ้มาหุงเฮิม
แกหมักกระทิน แกหมักกระทิน
จูหาเมื่อนี้จูสุดท้ายมื้ออื่นเป็นจูหนึ่งอีกเริ่มอีก
มวนได้จูหามาในมือนี้นะมวนมวนอีกแล้วแม่ลูกนก ลูกนก
บ่ถึกวันอาทิตย์ม่วนอยู่ดอก อันวันอาทิตย์นี่บ่เห็น
ได้เงียบแล้ว
แนวกินกับเต็มที่ก็บ่มีเหลือ
เสียดาย
มากอกมากระทินคักๆตำมะหุงแซ่บๆเด้อ คันอยากกินแซ่บต้องให้ข่อยมาตำว่าซั่น
ตามโลด
เข้าข้างเจ้าของ
เตรียมให้เรียบร้อย
ไม่มื้อวานนี่ขนาดตำมักถั่วยังว่าแซ่บๆ
น่า
เจ้าว่าข้าวหยวกกินน้องเฮากับบ่จัก
บ่ได้อบได้เอฟเลยค่ะเพราะมันบ่แตก
เนาะว่าเพื่อนก็เจ้าว่าข้าวหยวกกินน้องเฮาบ่จักข้าวหยวกให้เฮาตำบ่จัก
อ้ หน่วยมันก็แซ่บแล้วก็ว่าแซ่บเลยเนาะ
อัน หอมหัวแดงคันบ่มีไปเอาเงินน้ำข่อยไปซื้อเอาเด้อน้ำแม่ใหญ่ทอง มาใส่ยำอันนั้นน่ะยำปลาปองนั่น ให้สาวเขาไปเอาก็ได้สาวเขา ไปเอาน้ำป้าเงินไปซื้อเอาหอมหัวแดง
ถือขวบักพริกตำ เออถือตำบักพริกก็เลยมาหม่นลี่อยู่นี่มันไง
เดี๋ยวขึ้นไปเอาน้ำป้าก็ได้ซะเดี๋ยวป้าไปซื้อไว้มาให้
จ้าจ้า เย็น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 หางข้างล่างอย่ามันย่อย
ตะกี้ว่าสิเอาไก่
วันนี้เอายังอ่ะ
เด้ มีปลาทูมียอมีปลาปอง
อ๋อยำปลาปองบ่
แม่น
ตาแซ่บเนาะปลา
ระวังช้ามันย่อยเสียหัวผู้ตำเขาขัวอันนี้ซะ
บ่บ่บ่แต่ว่ากันบ่ได้ย่อยมากบ่ป้า เด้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 
เออ
เป็นอันนั้นไว้มันก็ทำมูล
น้ำฮ้อนเขาเจ้าเสียบแล้วบ่เนาะ
ยังไฟกับท่านเลยยัง
มื้อนี้บ่ได้เอากาแฟเอาแต่โอนตินผู้ใดก็คืออยากแท้
สบายดีพี่น้อง เวียกก็หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
อยากกินโอวัลตินได้แม่
ยัง7 มื้อได้บุญบรรเฮาน่ะหม้อจ้อจั่นเข้ามาเลยได้
บ่แม่นยังหาบ่
ยังหาซ้ำบ่
เอ้า วันที่ 25มื้อนี้ 17 17 25เออวันที่25บ่ก็เจ้า
นี่วันที่เท่าไหร่ เวียกได้
ยันแม่นยัง7มื้อ7 มื้อ8มื้อ
มันบ่ได้อยากทันไหนนี่ เวียกนี่หลายแท้
เขาเจ้ายังบ่สร้างเนาะผาย
จังว่าแล้ว เฮาบ่ฮู้
อันโตของเขาอีใบบ่นี่น่ะ
เออ8,000 ปี
เฮ้ยจ้อยต้มน้ำเนี่ยเฮ้ย ต้มน้ำ บอกเช้าจ่อยต้มน้ำ ป้าเมากำลังพัวพันหาไห ไหขาวมาใส่น้ำอบน้ำหอมว่าซะสี่แจเวลาเฮ็ดสมโภชว่าซะ
เศร้าได้คันบ่แตกบ่เศร้า แตกตอนแรกของแม่บักลือเนี่ยแตกค่ะเฮ็ดตอนแรก พอตะแป้นบอกเมื่อวานนี่บ่ เฮ็ดตอนแรก
เราบอกไปเบิ่งเด้องัวเจ้าบ่งัวข่อยบ่ไปฮอดพุ่นแล้ว เขาชวนเขาไปจักแล้วหาเขาเห็ดเอา
นั่งเขาอยู่ใช่เนาะ
ตำหมักอีหยัง
เอามา
ไปเฮ้ยจ่อยไปเอาผักบัวนำเองเฮ้ย ยังอยู่7 มื้อว่าซะสิฮอดมื้อบุญสมโภชวันที่25พี่น้อง สาว แพงก็สิขอปิดคลิปกันเด้อพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางสปอนเซอร์ เรื่องกับข้าวกับน้ำก็คือ อ้ายแม็ทธิวเนาะ ทาง USA กับข้าวของอ้ายนี่ ตั้งแต่วันที่27เนาะพี่น้อง วันที่27จนถึงวันที่17พี่น้อง กับข้าวกับน้ำเฮาแต่ละมื้อละวันบ่ได้ขาดพร้อมเครื่องดื่ม โอวัลตินกาแฟเอ็มร้อยเนาะแล้วแต่ สาว แพงสิเอาลงแต่ละมื้อ แต่ว่าเครื่องดื่มก็บ่ได้ขาดกับข้าวก็บ่ได้ขาด อ่ะพอๆกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี